วันนี้ครับก็จะพามาชมโกดัง 3 ที่เราผลิตรถแห่และมีอะไรบ้างที่เราทำตอนนี้ครับจอดอยู่หน้าอะไรครับผมครับรถตู้ลำโพงระเบียบวาทะศิลป์ครับตอนนี้ก็อยู่กับขั้นตอนการทำชายล่างครับเพื่อให้สวยงามครับผมครับก็คันนี้ก็ใกล้จะเสร็จสมบูรณ์แล้วครับผมคันนี้ก็ติดตั้งตู้ลำโพงเสร็จไปแล้วนะครับผมครับสำหรับข้างบนครับผมสองคันนี้ก็เสร็จสมบูรณ์ไปแล้วครับผมทีนี้ผมพาไปดูคันนี้ครับว่าห้อง power แล้วก็เสร็จสมบูรณ์แล้วนะครับผมอันนี้คือข้างหลังครับห้อง power ของเรานะครับเนี่ยข้างหลังห้อง power ของเรานะครับผมครับก็จะมีหลังคา มีอะไรคุ้มทุกอย่างสำหรับจุดนี้ครับผมครับ ถือว่าเป็นหนึ่งห้องครับสำหรับสำคัญมากในการ control ระบบเสียงคันนี้ครับผมมาดูฝั่งนี้ครับว่ามีอะไรบ้างครับผมฝั่งนี้ก็มีหลายคันให้เลือกครับผมวันนี้ก็อาจจะเงียบหน่อยเพราะว่าวันนี้วันอาทิตย์ครับหลายคนกิจกรรมมีหยุดงานมากอะไรบ้างหลายขั้นตอนครับสำหรับแต่ละคนครับคันนี้ครับก็เป็นรถแห่ของแท้ครับผมคันนี้ก็จังหวัดบุรีรัมย์ครับตอนนี้ก็เสร็จครบทุกอย่างแล้วตอนนี้ก็เหลืองานตีโป่งครับงานฝั่งนี้ตีโป่งเสร็จเรียบร้อยนะครับนี่ตีโป่งเสร็จเรียบร้อยครับก็เหลืออีกฝั่งหนึ่งเหมือนกันสำหรับคันนี้ครับคันนี้ก็ฟังก์ชัน 2025 ครับปีนี้ถือว่ามาแรงมากสำหรับฟังก์ชันใหม่ของเราครับผมครับคันนี้ก็เป็นรถแห่แมนชัยครับผมครับจากจังหวัดบุรีรัมย์อีกเหมือนกันครับโอ้โหบุรีรัมย์จอดคู่กันเลยครับแต่คันนี้เป็นระบบเวที 12 ล้อครับผมความได้เปรียบรถ 12 ล้อคืออะไรครับผมครับคันนี้ผมยัดฟังก์ชัน 2025 เต็มเลยครับไม่ว่าเป็นหมุนหน้า 12 ดอกจัดเต็มไปเลยครับดูเวทีครับ 6 เมตรโอ้โหใหญ่อลังการมากครับสำหรับคันนี้ครับไม่ว่าเป็นด้านข้างบนครับข้างบนก็จะมีตู้เปิดปีกขึ้นมาอีกสำหรับตัวนี้ครับใหญ่อลังการมากใช่ไหมครับป๋าเจิดครับผม
ครับครับใช่ครับ
ครับครับครับแล้วก็พยายามมุดมาฝั่งนี้นะครับเพราะว่าอยู่ขั้นตอนการผลิตอยู่นะครับผมคันนี้ก็จะมีเวทีสไลด์ออกมาเหมือนกันครับในด้านข้างเห็นไหมครับที่ผมบอกว่าจะทำเป็นทัดครับเดี๋ยวใส่ทัดลงไปเพื่อให้มีกลิ่นไอความเป็นเวทีเยอะมากขึ้นครับแล้วก็ข้างบนครับจะเป็นตู้ลายเล่ทั้งหมด8ใบครับเพื่อตอบโจทย์เวลาจอดเล่นได้เยอะมากขึ้นครับผมอันนี้หนึ่งคันครับคันนี้รถแห่จากบึงกาฬครับบึงกาฬจะมีรถแห่จากบริษัทเอกซาวอีกหนึ่งคันแล้วนะครับคันนี้ก็ฟังก์ชัน 12 ล้อกันเลยทีเดียวครับผมครับฟังก์ชัน 2025 ตัวเดียวกันเลยสำหรับฟังก์ชันคันนี้ครับหมุนหน้า 12 บีวีที 6 เมตร ตู้หมุนตู้พลิกบนโอ้โหถือว่าครบทุกอย่างสำหรับคันนี้ครับผมขยับอีกคันนี้ก็จากจังหวัดร้อยเอ็ดรถแห่ถือว่ามาหลายจังหวัดมากสำหรับเราผลิตปีนี้ครับคันนี้ก็ขึ้นโครงอีกฟังก์ชันต่อมาก็คือครับทีมช่างจะย้ายจากฝั่งนู้นขยับมาขยับมาเรื่อยครับเพราะว่าช่างละคนละแผนกทีมงานขึ้นโครงครับไม่ต้องทำอะไรครับขึ้นโครงอย่างเดียวจะมีทีมงานติดแผ่นทีมงานตีโป่งก็จะตามมาเรื่อยตามมาเรื่อยครับผมคันนี้ก็ฟังก์ชัน 12 ล้อ3 คันเรียงไปเลยครับผมทีนี้ขยับไปอีกครับรถใหม่ป้ายแดงเราก็มาครับปีนี้ก็ถือว่า isuzu มาเยอะมากเลยนะครับผมตอนนี้ isuzu เฉพาะยังไม่ขึ้นโครงครับอยู่กับเราทั้งหมด3คันตอนนี้ครับผมครับส่วนคันนี้ครับก็จังหวัดร้อยเอ็ดเหมือนกันครับฟังก์ชันตัวถัง 2025 เหมือนกันเลยสำหรับคันนี้ครับเครื่องเสียงคันนี้ครับบอกเลยสเปคเดียวกับเอกซาวครับถือว่าโหดอีกหนึ่งคันสำหรับลูกค้าคันนี้ครับผมมาดูฝั่งนี้ดูฝั่งนี้ฝั่งนี้ทำอะไรบ้างฝั่งนี้จะเป็นงานสีทั้งหมดอย่างคันนี้18 ล้อครับ ก็รอช่างหมวดมาทำสีให้ครับผมช่างหมวดก็คิวเยอะมากในการทำสีครับคันนี้ช่างหมวดตีไว้ทำสีคันเดียวเนี่ยเกือบเดือนแกว่างั้นครับสำหรับคันนี้เพราะว่าคันนี้คูณ2เลยสำหรับรถแห่ครับผมครับฝั่งนี้ก็จะเป็นทางด้าน งานโป๊สีนะครับผมงานเก็บสีนะครับผมครับส่วนห้องนี้ครับที่เรากำลังทำอยู่ตรงนี้ก็เป็นห้องทำสีครับที่เราวางแผนไว้ตรงนี้จะเป็นห้องพ่นสีทุกอย่างจะปิดหน้าปิดหลังปิดบททุกอย่างครับเพื่อทำสีเวลาฝนตกครับเวลามีมหาพายุเข้าเราก็สามารถทำสีส่งลูกค้าได้ทันควันครับผมครับไปข้างหน้าตรงนี้ก็เป็นโกดังใหม่ครับเพิ่งสร้างอีกแล้วครับท่านครับผมเนี่ยตรงนี้ก็โกดังสร้างใหม่ไว้จอดรถแห่เอกซาวอย่างเดียวครับสำหรับคันนี้เห็นไหมมีทุกที่ครับผมส่วนคันนี้ครับเนี่ยคันนี้ก็เพิ่งได้มาใหม่คันนี้ก็เป็น isuzu 240ครับความยาวพิเศษเหมือนเดิมครับ9เมตร90โอ้โหอย่างยาวครับตอนนี้9เมตร90อยู่กับเรา2คันครับคันนี้ก็มาจากจังหวัดอุดรคันนี้ก็ฟังก์ชันได้เป็นวอย6นิ้วสำหรับคันนี้ครับผมครับนี่ครับถือว่ามาหลายคันมากครับผมคันนี้เริ่มอยู่ก็มาอัปเดตตู้หมุนอัปเดตวิธีเปิดข้างโอ้โหใหม่หลายอย่างปิกอัพเห็นไหมครับปิกอัพก็รอช่างโป๊เข้าครับก็เสร็จสมบูรณ์แล้วปิกอัพเป็นหนึ่งคันส่วนคันขาวนะครับผมตอนนี้ก็อยู่ขั้นตอนการรอขึ้นระบบครับผมครับเป็นรถแห่นายกแอ้ครับจากอำเภอห้วยแถลงครับใกล้ๆบ้านผมนี่เองครับผมโอ้โหเห็นไหมครับงานแต่ละคันก่อนจะเสร็จครับนี่ก็พาทัวร์โกดัง3ครับผมครับมีหลายคันครับฝั่งนู้นนี่ครับรถแห่เล็กรถแห่รอทำตู้หมุนก็ฝั่งนู้นอีกถือว่าเยอะเต็มเหมือนเดิมครับสำหรับตรงนี้ครับผมครับก็พยายามอัปเดตให้ดูเลยแล้วพยายามอัดงานขึ้นไปเลยครับตอนนี้ครับงานบริษัทเราครับผมครับ ข้ามไปถึงเมษาครับสำหรับรถแห่ท่านใดที่ลังเลอยู่ครับผมครับเดือนเมษารีบเข้าจองคิวนะครับเพราะว่ารถแห่คิวตัวเนี้ยผมถึงเมษาแล้วครับปีใหม่ก็ถือว่าโอ้โหอัดแน่นไปด้วยหลายคันเลยครับผมโอเคครับโอเคครับฝากไว้ครับสำหรับงานโกดัง3จากบริษัทเอกซาวด์ครับผมคุณครับผม